องค์อนันตานาคาธิบดีบารมีไพศาลผู้สูงส่ง องค์ยัสมันโสพันผ่องใส องค์ศรีสัตนาคมหาคีเดโชพยาศรีสุโธเกียรติระบือกองไกล องค์เพชรพัทธราชสิริโชมโสพินองค์พญามุจรินทวินธรรมนำพไทย องค์ดำแสนสิริจันทราภาบุญญาโยยิ่งองค์ผู้ชงประเสริฐสิ่งมิ่งแมนจอมใจ องค์ขันตสีเทวาริธากนาลำเก่าพระองค์ทรงธรรมเลิศล้ำวิสุทธิ์ใส